รดด้วยน้ำหมักปลาทะเล 7 วันต่อครั้ง อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตร ช่วงที่เราเร่งให้หอมหัวใหญ่เจริญเติบโตลำต้นแข็งแรงเราก็ควรรดด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ 3 วันต่อครั้งนะคะ อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรเช่นกันค่ะ ป้องกันเชื้อราให้หอมหัวใหญ่แล้วก็พืชผักสวนครัวที่อยู่ในบ้านนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะใช้น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยค่ะ 2 ช้อนกาแฟต่อน้ำ 5 ลิตรนะคะ 2 ช้อนกาแฟเท่านั้นต่อน้ำ 5 ลิตร แล้วก็ในน้ำ 5 ลิตรนี้ก็จะใส่น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชลงไปด้วย ก็จะฉีดพ่นทั้งสวนเลยค่ะ รวมทั้งฉีดพ่นให้หอมหัวใหญ่ด้วย ก็จะป้องกันศัตรูพืชทุกชนิด และก็ป้องกันเชื้อราให้กับผักและก็หอมหัวใหญ่ค่ะ